สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับช่อง
ไอ้แจ็คคลิปอะไรครับ
ช้าง น้องพรรษานะครับวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับ วันนี้จะพามาดู ช้างคูณทรัพย์นะครับ
โอ้ย
ช้างการ์ตูนนะครับนะครับกับควานก๊อตนะครับนะครับ
โอ้ย สวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้ย
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ
โอ้ย
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ
โอ้ย
วันนี้จะพามาดูพังคูณทรัพย์นะครับ
โอ้ย เอา
ควานก๊อตนะครับ
ครับ
พังคูณทรัพย์อายุเท่าไหร่แล้วครับนะครับควานก๊อต
โอ้ห้าสิบกว่าแล้วครับ
โอ้ห้าสิบกว่าครับห้าสิบยังแจ๋วนะครับ ถ้าใครอยู่แถวอำเภอชุมพลบุรีแถวพัทยาจะรู้นะครับพังคูณทรัพย์นะครับ
ไปเลย
นี่เป็นควานก๊อตนะครับ
ไปเลย
แต่ก่อนเป็นนักมวยนะครับเดี๋ยวนี้ แปรผันจากนักมวยมาหาเลี้ยงช้างนะครับ แต่ก่อนแถวระยองเขาล่ามาหมดนะครับ นี่ครับวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับเราจะไม่รังเกียจ เพราะความรักครับเพราะความผูกพันนะครับ มาดูพังคูณทรัพย์นะครับ วันนี้น้องก๊อตมาอาบน้ำให้พังคูณทรัพย์น้องก๊อตได้ไปตัดหญ้าครับวันนี้ครับ
ไม่ได้ตัดครับตัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
โอ้ตัดไว้แต่เมื่อวาน
อย่ารุ่ง อย่ารุ่ง อย่ารุ่งครับ อย่ารุ่ง
อ่าครับ
ทางไหนทางไหนเว้ยนะ เอาเลย อย่ารุ่ง อย่ารุ่ง
เขาเยี่ยวอยู่ครับอืม
อย่ารุ่งอย่ารุ่ง อย่ารุ่ง อย่ารุ่งเออเออ
แต่ก่อนเขาเป็น แต่ก่อนเขาเป็นช้างดารานะครับ
อย่ารุ่ง อย่ารุ่งแจ๊บอย่ารุ่งดีดิ เอออย่ารุ่ง
ข้างหลังจะเป็น
อย่ารุ่งอย่ารุ่ง
พังทองไทยนะครับข้างหลัง
เออ
นี่ครับต้องนอนล้างครับ เสียงตดด้วยนะครับ เป็นช้างเตี้ยนะครับเป็นเหมือนช้างการ์ตูนนะครับพังคูณทรัพย์ครับน่ารัก
อ๋อ
ถ้าใครเคยดูการ์ตูนก้านกล้วยก็นี่แหละครับ
น่ารักแต่ไม่ตูกับกล้วย
รูปแบบตัวอย่างเขานะครับ โชว์เป็นหมดทุกอย่างครับ เห็นเตี้ยๆ
เอา เอาเลย เย้ตอนไหน
นี่ครับช้างน่ารักนะครับ สำหรับพังคูณทรัพย์นะครับ
เอาเฮ้ย
พญมนมาล่างสร้างเลยบอกก่อน
พอแล้ว นี่ตะกอนเรามา
เสียก๊อตนะครับ เลี้ยงช้าง วันเดียวสองเชือกครับ ช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับยืนดูช้างแต่ละตัวนะครับยืนกินหญ้าจนอ้วนหมดแล้วนะครับ ไม่มีงานทำครับ
จะคนเปิดฟองด้วยเลยสนุกเลย มวยลูกก็เปิดด้วย
ผู้ใด
คน เขาผู้ใดว่าใคร เรียกสร้างตัวลงมันมวยลงบ่ผม สร้างสร้างเขาซื้อขนุนให้
ไอ้บอยนั่น
เออ
เปิดดนแล้วบ่
คนติดตามสามสิบคนนี้
ทำไมเราเปิดเปิดแต่ดนแล้วบ่
แต่ว่าสามสิบคนเองคนติดตาม
เราบ่คอยทายลงดิ
อ๋อ
นี่ครับพังคุณซ้ำครับ
ไทย
ควานก๊อตลอง มายืนเทียบดิครับ ว่าพังคุณทรัพย์กับไพ่กับควานก๊อตนี่สูง
สูงเฮียงกันเท่าไหร่
เอ้ครับ เป็นช้างไม่ค่อยสูงนะครับแต่ทำงานอึดนะครับนะครับ เป็นช้างน่ารักครับพังคุณทรัพย์ครับ เรื่องแห่งงแห่งานนี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับนี่ครับ
ลงขา
แห่งานตัวเดียวได้อะไรได้หมดนะครับ
อ๋อ
นี่ครับ เป็นวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับนะครับ ควานก๊อตอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยครับ
สิบหกครับผม
โอ้ครับเด็กอายุสิบหกครับ
อายุยังน้อยนะ
เลี้ยงช้างอายุสี่สิบห้าสิบนั่น
ได้โดนไว้นะได้
หกแล้ว
เอาทุกตัวถ่ายสิบนาที มันโหลดโดนหมด
เออ
เป็นนาเล็กเล่าถ่ายสิบนาทีแล้ว
ครับมาดูครับ ความน่ารักของพังคูณทรัพย์นะครับ ยืนนิ่งนะครับ จะไม่มีกระดุกกระดิกนะครับ ตอนเช้าๆนะครับเขาไม่ค่อยกินน้ำครับอากาศมันเย็น ทุกเชือกครับ ถ้ากินก็กินแค่ คำสองคำครับ
ไอ้ลูก ไอ้หัวลูก
นี่ เป็นการอาบน้ำนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะก่อนนะครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูควานก๊อตกันนะครับควานก๊อตครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ